สูงชิบหายเลย เฮ้ยอู้
เจ็บสัส
กินไงวะแทะไม่ได้นะมึงแข่งกันเนี่ยโอ้มันกินยังไงของมันวะเนี่ยอุ้ยขัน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 เดี๋ยว อันนี้โอ้อันนี้อเล็กซะด้วยโอ้โหเสร็จกูกินไม่แบ่งกันเลยพี่น้อง
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่าบีหนึ่ง
อย่าไปสนใจเลย บี สอง
ไม่สนได้ไงเฮ้ยมันเอาลิ้นเข้าไปในจมูกอ่ะเฮ้ยดูดิ
อะไรของนายเนี่ย บี สอง มึงนี่มากมายปะเฮ้ยบ้านมึงทำจมูกขายเหรอ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูสัตว์นี่หว่า
มาวิ่ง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 ป่ายามค่ำคืนลมไม้ที่ลมเย็นเจ้าสิงโตหลับ
ฮ่าฮ่า ฮึบเฮ้ยดูฉันสิฉันยืนได้ด้วยอ่ะ
ปัญญาอ่อนแค่เขายืนได้โหย
มึงด่ากู
เปล่าครับแหม
อยากให้ขนหน้าแข้งนุ่มสลวยต้องใช้ Pantene Hair Fall Control นะครับ ไม่ชอบเอาใจใครๆจริงๆแต่เพื่อตัวเธอฉันทำเธอจะพูดจะจาต้องดูดีๆลองตำมะเขืออะไร แม่งเอ้ย พอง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 เหนื่อย
ฟ้าที่ห่างไกลต้นไม้ลึกในป่าเจ้าสิง
ห้ามนู่นห้ามนี้ห้ามนั่นก็ยอมก็สั่งตัวเองให้จำทำเพื่อใคร ลองเพื่อใคร โอ้ ง่วงให้หายเลย
ทำไมมันหายใจไม่ค่อยออกเลยเนี่ย ไม่เห็นเลยไงจมูกมันทับกันอยู่เนี่ยโอ้ดูบ้างดิ ก็เอาออกไปสักทีดิครับอย่ามายืมจมูกกันหายใจได้ไหม
พ่อครับพ่อพ่อ พ่อพ่อฟังกูหน่อยสิครับผม เดี๋ยวก็ขวิดซะหรอกมีอะไรล่ะลูกผมหาแม่ไม่เจอครับ แม่ทิ้งพ่อไปมีคนใหม่แล้วเหรอ โอ้พ่อน่าสงสารแม่ก็อยู่ข้างหลังแกไง
เอาละ พ่อไม่ต้องเพ้อ
ต่อไปนี้ผมจะหาแม่ให้พ่อใหม่เองสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น
ฟ้าที่ห่างไกลต้นไม้ลึกในป่าเจ้าสิงโตหลับ
อ่ามีแต่เราที่ยังไม่หลับบนโลกใบนี้ อ้าวอย่ามัวแต่ขำกิ้งกันเล่าสัตว์พวกนี้เนี่ยนะต้องการความช่วยเหลือจากเรานะรู้เปล่าลองไปที่ earth rangers dot com ดูสิเราไปคืนชีวิตให้สัตว์ป่ากัน